สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อแนว ยกมันของช่างนพเนาะค่ะ มื้อนี้ช่างนพมาส่งกระบะนั่งปลูกนะคะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นดัดแปลงเป็นแนวดำนาเนาะค่ะ
มัน นะ
เดี๋ยวนี้กำลังประกอบนะคะ ลองใส่นะคะ ใส่ให้ลูกค้าดูนะคะ ลูกค้าบอกว่าลองใส่เบิ่งเลย พอดีนะคะเราก็ได้คลิปพร้อม
เขาปรับปรับจังซี่มันก็สิลอยเห็นเป็นฉาก
แนวนั่งปลูกมันเลื่อน
เนี่ยมันก็สิขนาด
แนวดำดำนาจ้ะนี่ลูกค้าสั่งมาไว้ถ้าดำ
นี่ครับ
ในบ้านเพิ่นดำนา
นี่นะคะ
เนี่ย
นั่งดำนาจ้ะ
องศาก็ประมาณนี้
เอาเกากาบใส่ในหันจ้ะ
ค่ะ สวยๆเลยค่ะ เอาไปนั่งปลูกก็ได้ค่ะ
นั่งดำนา
เอาไปบรรทุกของ เอาไปบรรทุกยางได้เบิดนะคะ
เอายกขึ้นครับเดี๋ยวผมสิใส่ไอ้ตัว
ได้ทุกอย่าง
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้นะคะ
ลูกขี้ตมให้ ตัวนี้สั่งพิเศษแล้วครับคำสั่งพิเศษ เดี๋ยวมาดำหน้าเข้ากับมีขาลูก ไอ้ เอิ้นแนวมอบนี่ครับนี่เขาก็เป็นเป็นแนวมอบให้ ลูกค้า
เอาใส่พี่บ่พ่อแนวมอบใส่นี่
เขาก็สิลองติดตั้งให้ลูกค้าเบิ่งครับ
ลองติดตั้งเนี่ย
อันนี้ดัดแปลง
ผู้ใดต้องการไปดำหน้าเขาก็สิเฮ็ดแนวมอบให้ครับเนี่ย
ครับครับครับ
ในตัวนี้
อ่าอุบัติเหตุ
แม่นค่ะมอบให้ดินมันเรียบอะค่ะ
โต
เวลาได้ดำ
แม่นครับ อ่าเวลารถแล่นลงมันจะเป็นร่อง
แม่นค่ะ
ลูกห้อยล้อครับ
ลบรอยล้อค่ะ
ลบให้หรอก
ช่างช่างเพิ่นวางแผนมา <laughs>
เอา แถมน็อตให้เนาะ ตาจังน้อยตัวนี้เพราะว่าทั้งไอ้ปั้นหน้าไหมครับทั้งผมมันเห็นหน้าปังไหมครับช่วงนี้
เออครับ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 
ยังว่าโอ้ยจมน้ำเหรอเนาะว่า ตั้งแต่วันที่สิบห้าของเดือนผมบ่ได้ตั้งแต่พ่อโทรไปผมบ่ได้พักจักเที่ยปั้นหน้าตลอดเลย
บ่ครับ อืมอืม ครับ อืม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  กาฬสินธุ์เพิ่นมี
มาส่งงานนะคะเป็นแนวนั่งปลูกนะ
ยามเพิ่นมีน้ำจากลำปาวเนาะเฮ็ดหยังก็สะดวก
แม่นค่ะ
ผมบ่ได้ขันแน่นนะพ่อพ่อขันแน่นเอาเด้อยามสิใส่งานนี่ผมสิใส่อยู่ผม
นั่งปลูก แต่ว่าเพิ่นเอามาดำนาเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็เข้าไปเฮ็ด
อ๋อ
ใส่ถ่ายคลิปถ่ายหยังลงให้พ่อ
แนวมอบ
น็อตก็ยาวจักหน่อยคันว่ามันยาวคันเจียวตัดลูกหมูตัดก็ได้
สวยๆเลยค่ะใครสนใจติดต่อได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์เก้าสามสามสี่หกเจ็ดเก้าหนึ่งนะคะ
แต่ว่าผมว่ามันมันมันเป็นขนาดเดียวกัน ทีนี้ก็หาแป้นเด้อพ่อ แป้นหน้าหกเข้านี่
แจ้ง
จอหู้ งาดไปฟังพุ่นเลยมันก็สิลูกขี้ตมให้เฮาแหม
อ๋อครับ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 
มันยังบ่เป็นห้อยโลด
คัน
เราฮู้ใช้ในนี้นะครับ
แม่น ลาดยาวไปพุ่นว่าสั่นคันเฮาบ่มียาวอีหลีเฮาก็เอาแค่ ช่วงห้อยล้อรถนี่ก็ได้
แต่ว่าแต่ว่าตัวนี้มันสิบ่แข็งแรงเนาะคันคันยาวตัวนี้มันสิแข็งแรง
ครับ
แม่นค่ะ
มันก็การใช้งานมันก็สิง่ายขึ้นมันมันสิลบ นี่ตัวนี้ไว้ให้จอจอแป้น
อืม
ล็อกไว้ ตัวนี้
แต่แต่เฮาใส่ทั้งเทิงนี่นะครับ
แม่นครับ ตัวนี้ก็แล้วแต่ใส่ทั้งใต้ก็ได้ทั้งเทิงก็ได้
ตัวนี้ตัวนี้เฮาขยับหู
แต่ว่าก็ดี
แม่น
เอา
เด้เนาะ
ขยับเฮาคันว่าอันนี้
ยามเราดำมันสิบ่มีรอยล้อรถเนาะมันสิดำง่ายมันสิ
เอาลงต่ำจังซี่ นี่เฮาขยับได้สาม step เนาะ
อีกล้อรถ
สาม step เอาครับฟังนั่นมาเบิ่งฟังนะเฮาก็สิใส่ให้ไว้ให้เลย เอาพ่อจังติดว่าเฮ็ดเอา มันดิมีใส่ขวาเด้อพ่อเบิ่งดีๆ
ครับครับ
มันจังลดห้อยเวลาเราดำนามันยังบ่ถูกห้อยโลดเล็กแม่นอยู่
คาดติดโรตารี่ก็มีเด้อ
อ๋อ
คาดติดโรตารี่ผมก็เฮ็ด หลายอย่างอยู่ เส้นยกมั่นหมดนั่น ฐานขุดมั่น อยู่นี่เน้นหยังครับเน้นเฮ็ดหน้าบ่
ครับ
แก้เข่าได้แล้วค่ะนี่แก้เข่าดีคืออย่างนี้ได้ลูกค้ามาเอาไปแก้เข่าแม่น
แก้ก่อนเขา แม่นจ้ะแม่น
แม่นครับ
เข้าถุงเพิ่นก็แก้มาแล้วค่ะ
จังว่าผมเฮ็ด จังว่าผมเฮ็ดหน้านี่เบิ่ง
ของผม
<laughs> มัน
เอารถพ่อ ตามว่าว่าร่างสาม
โอเค
แม่น
แข็งแกร่งครับเหล็กร่างสามเฮา
บ่บ่ต้องไปอวยล้อยากค่ะเอาเอาไปแก้เข่านี่บ่ต้องไปแล่นนำล้อยากเลย
เขาในสวนในหยังมันบ่นั่นบ่คือสลี
บ่คือสาลี่ค่ะเพราะมันบ่มีล้อ
ของผมก็ ก็เลยพูดต่อไปอยู่ในหน้า
<laughs> ต่อไปอาจจะบ่ได้ใช้อาจจะคิดพ้อแต่ตัวนี้ล่ะค่ะ
ครับ ครับใช่ไม่ต้องถอดต่อถอดต่อที่กันนะครับ
แม่น ตัวนี้ก็คือถอยใส่ใส่อันสลักแล้วคือจบค่ะบัดนี้นี่แก้โลดบัด
ครับ
ก็สิประมาณนี้แหล้วพ่อ งานของสร้างนกเนาะ อันนี้เฮาก็ล็อกให้มันแน่นอย่าให้มันทราย
อ่าเวลา เวลาเขาถอด เขาจะเอาล่อเอาล่อยางเนาะครับบ้างข้างหน้า
ครับ
แม่น
เนาะ
ครับว่างว่างช่วงกลางมันนี่ล่ะเพราะเฮาอันยกจับใบไง
ค่ะ
ตัวนี้บ่ถอดออกก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะเอาเอาเอาอันเอาตุง
ครับเออคันบ่ถอดเฮาต้องห้องให้มันสูงจังหน่อยมันมันจังบ่หนัก
เอาตุงสูงจักหน่อย
อืม
ครับ
มัน
ต้อง
ไว้
สิมันจั่งบ่หัก
ต้องตัวนี้ให้เป็นขาลอยไปเลยเนาะ
ครับเออให้
แม่นจ้ะแม่น
แม่แม่นค่ะเฮ็ดให้มันลอย
ขาตัวนี้มันลอยไว้ ครับ เดี๋ยวใจเนาะครับตรงตามสเปคครับมองนางเสริมออกมาดำได้เท่าละสี่คนอยู่ดอก
ครับ
ได้อยู่สี่คนคันดำ
<laughs>
สามคนสี่คน
แม่น
นั่งบ่มีหลุดค่ะนั่ง
ล็อกตัวนี้แก้ไม่ดีวะเนาะ
ดีค่ะดีค่ะบ่มีบ่มีบ่มีหงายทวนค่ะบ่มีหายอีหลีรับประกัน
ครับดีครับดีดีรับประกันครับ
ผู้นั่ง
ค่ะ
ผู้นั่งใกล้ครับ
บ่บ่มีปัญหาครับ
บ่มีบ่มีหงายค่ะบ่มีหงาย นี่นะคะเป็นของช่างนพนะคะผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าสาม
อ๋อ
สามสองสี่ หกเจ็ดเก้าหนึ่งค่ะ
เอาใส่เขาใส่ยังน้ำหนักก็ดีกว่ากันก็ดีตัวรับไปทางหน้าเนาะ
ครับ
บ่แม่นว่าใส่ละร้อยหน้าร้อย
บ่นะแต่ปลูกมันก็บ่ร้อยนะ
บ่ลอยค่ะ
แค่ฐาน รองรับ
หาหาใส่ผานบ่บ่ลอยค่ะแต่ว่าหาบ่ใส่
เขาก็ใช้ตามตามน้ำหนักให้มัน balance กันแหละครับ
อย่าใส่เกิน
ได้เกินก็บ่ได้
แต่ว่า ผมเบิ่งใน YouTube เบิ่งหลายเจ้าอยู่
ค่ะ
ของก้มยิ้มอยู่เมืองเลยนั่น เพิ่นก็ว่า
นี่นะคะแบบของช่างนพเนาะค่ะ
ทางประตูก็เย็นประมาณ ประมาณเกินตันเพิ่นว่า
ปีกค้างคาวนะคะแบบ
แม่น
ห้าร้อยกิโล
พับเก็บได้
อ่าประมาณนั้น
แต่ว่าผมบ่สามารถบอกได้
ใครสนใจ
แต่ผมว่าเขาเขาก็เบิ่งตามความเหมาะ
เรียบร้อยนะคะ
แม่นเขาตามตามความเหมาะสม
สมล่ะเขาก็ใส่
ผมเห็นแล้วก็สั่นผมจะได้เปลี่ยนเหล็กเป็นร่างสามบ่ครับไอ้ที่ผมใส่ร่างสอง
ฝากลูกค้า ติดตามผลงานของช่างนพได้เลยค่ะเป็นเทิงแนวยกมันมีทั้ง
เอาไปใส่ว่ามันว่ายกกระบะมันทุกเนาะ ใส่อันล้ำมันเอาไปใส่